สวัสดีครับ ผมชื่อจ้ำนะครับผมทำงานอยู่บริษัท Decathlon ประเทศไทย เป็น brand manager ครับผมดูแลกีฬาทางน้ำครับ ตอนนั้นพอดีผมก็มองหารถใหม่ แล้วพอดีตัว Jolion ของ GWM มันเปิดตัว มันค่อนข้างมีอะไรที่มันแปลกใหม่เยอะทั้งรูปลักษณ์ภายนอกเทคโนโลยีภายใน เป็นรถที่เหมาะกับคนรุ่นใหม่ ที่ต้องการไลฟ์สไตล์อะไรใหม่ๆครับ ผมก็จะชอบเล่นไปเล่น wakeboard ไปเล่นเล่น surf ผมต้องการรถที่มีพื้นที่การใช้สอยที่ค่อนข้างมีดีระดับหนึ่งมันจะตอบโจทย์ตรงนี้ครับ มันค่อนข้างมีฟังก์ชันการใช้งานค่อนข้างเยอะ แล้วก็เรื่องของระบบความปลอดภัยอะครับที่ทำให้เราขับขี่ได้อย่างมั่นใจ จริงๆอัตราเร่งตั้งแต่ตอน test drive แล้วครับผมค่อนข้างประทับใจอัตราเร่งของรถคันนี้เลยคือมันโอเคมากๆเลยครับแล้วก็อีกเรื่องนึงที่ชอบคือเกี่ยวกับเรื่องตัว One Pedal อะครับมันเป็นระบบที่เป็นคันเร่ง แล้วก็เป็นตัวชะลอในตัวคันเร่งเดียวกันเป็นระบบหนึ่งที่ผมชอบในตัวนี้เลยและตัดสินใจซื้อตัวนี้ด้วย